สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับน้องเหมยหลิงและนิราตรีและกนกค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนผมชื่อน้องลักกี้เด็กชายศิรชาตาวังครับ พวกเราสองคนอยู่ชั้นอนุบาล3ห้องเนกขัมบารมีครับ
ลักกี้รู้ไหม ในแต่ละวันการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก แก้วพลาสติก และบรรจุภัณฑ์อาหาร น่ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราอย่างแยกไม่ออกเลยล่ะ
แต่พลาสติกเหล่านี้เป็นต้นเหตุสำคัญของวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อโลกเราอย่างร้ายแรง การลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง จึงไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องตระหนักและลงมือทำอย่างจริงจังครับ
เอาละค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ให้ทุกคนลองนำไปใช้กันนะคะ
เริ่มต้นด้วยการพกอุปกรณ์ส่วนตัว เช่น การพกกระบอกน้ำ แก้วส่วนตัว ถุงผ้า และถุงช้อปปิ้ง ช้อนส้อมพกพา กล่องข้าวส่วนตัว
2. การเลือกซื้ออย่างชาญฉลาดก็จะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกได้อย่างคาดไม่ถึง ด้วยวิธีดังนี้ การเลือกซื้อสินค้าที่เป็นบรรจุภัณฑ์น้อย การเลือกซื้อสินค้าที่มีขนาดใหญ่ หรือแบบรีฟิล และหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วทิ้ง
3. การจัดการขยะอย่างถูกวิธี เมื่อไม่สามารถหลีกเลี่ยงการลดการใช้พลาสติกได้ การจัดการขยะก็เป็นเรื่องสำคัญ
4. ชวนคนรอบข้างให้ร่วมมือ วิธีการลดการใช้พลาสติก จะเป็นไปได้เมื่อทุกคนร่วมมือกัน
การลดการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวันอาจดูเป็นเรื่องยากและท้าทายในตอนแรก แต่เมื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ ในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องปกติ
ดังนั้นพวกเราควรช่วยกันลดปริมาณขยะพลาสติก เพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างโลกที่สะอาดและยั่งยืน
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยพบกันใหม่ในข่าวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในครั้งหน้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ